เราจะพิสูจน์ว่าภาษานี้ไม่ใช่ regular นะครับ ภาษานี้หน้าตาเป็นไง W ต่อด้วย W กำลัง R คือ คุณมี string W ตามด้วย reverse ของ W ใช่ป่ะ นี่คือภาษาที่ string ข้างหน้าตามด้วย string ข้างหลังที่มันมัน reverse กันเนาะ ทีนี้เราจะพิสูจน์ยังไงอะมาสรุปแผนก่อน แผน อ่าโอเค แผนเราก็คือ หนึ่งก็คือ ฝัน ถึง full link set F นะฮะ ต่อมาก็คือพิสูจน์ ว่า F เป็น full link set จริงๆ full link set ขนาดอนันต์นะฮะ แล้วแผนเราก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้ full link set ขนาดอนันต์เดี๋ยวนะ full link set เราต้องการได้ของอะไร ได้ต้องการได้ของที่ทุกๆ string ใช่ป่ะ ทุกๆ string ใน full link set คุณสามารถมีอะไรมาต่อมันใช่ป่ะ ทุกๆ string สองตัวที่ต่างกันใน full link set มีอะไรมาต่อมันให้ตัวหนึ่งอยู่ ตัวหนึ่งไม่อยู่ได้ ใช่ไหม ทีนี้ L L L ยกกำลัง R นี่มันจะเป็นยังไงวะ string หน้าตาเป็นไงศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ อันไหนเป็นอันไหนเป็น W เราอะอันนี้ไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าถ้าใช่อันนี้เป็น W ใช่ป่ะ W reverse มันต้องมียาวสี่มันต้องอย่างน้อยยาวคู่แล้วอันเนี้ย ใช่ป่ะ อ่ะศูนย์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 เนี้ยใช่ แต่ว่าสมมติเรามี string หน้าตานี้แล้วกับอันนี้ จะมี จะมี distinguish distinguishing suffix ของมันได้ไหมอะ เอาใหม่เอาใหม่ สมมติว่าผมเล่นแบบง่ายๆแล้วกันนะ ศูนย์ศูนย์ กับศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์นะ มี distinguish distinguishing suffix ไหม ให้สมมติ x เท่ากับนี้ y เท่ากับนี้ มีอะไรที่มาต่อ x แล้วอยู่แล้วต่อ y แล้วไม่อยู่ หรือกลับกันไหมมีไหม มีไหมอ่ะผมยกตัวอย่าง สมมติผมบอกว่าให้ z เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์อย่างเงี้ยมาต่อ เป็น distinguishing suffix ไหมอันนี้คิดตามนิดนึงจะได้ทบทวนนิยาม z เป็น distinguishing suffix ของ x กับ y ไหม ลองมาต่อดูปึ๊บปึ๊บอันนี้อยู่ใน L ไหม อยู่ อันนี้อยู่ใน L ไหม แม่งก็อยู่ใน L ครับ คือมันถึงว่า z มันจะต่อคนจริงๆแต่ว่าอันนี้ไงก็ยังอยู่ใน L ใช่ป่ะ อันนี้ก็อยู่ใน L เพราะฉะนั้นศูนย์ศูนย์ไม่ใช่ distinguishing suffix โอเคไหมฮะ ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างยากเพราะว่า คุณไม่ไม่รู้ว่าจะตรงกลางมันจะอยู่ตรงไหนพอคุณไม่มีตรงกลาง แม่งก็ตรงกลางมันก็ดูดุกดิกใช่ป่ะ ทีนี้เอาใหม่ z เราควรจะหน้าตาเป็นยังไง ถ้า อยากให้ไปต่อ x แล้ว อยากให้ไปต่อ x แล้วอยู่ต่อ y ไม่อยู่อ่ะ เราก็อาจจะมองอย่างนี้เนาะ Z คุณต้องคุณต้อง break symmetry ครับ คุณต้องสร้างตรงกลางขึ้นมา ใช่ป่ะ ตรงกลางเราควรจะใช้เป็นอะไร หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราใส่อันนี้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์อันนี้อยู่ใน L ไหม อยู่ป่ะ อยู่อันนี้อยู่ไหม ไม่อยู่ เพราะฉะนั้น Z ก็อาจจะหน้าตาประมาณนี้ อ่าโอเค เอ้ย เริ่มมีหวัง โอเคไหมฮะ เวลาคิดบทพิสูจน์ เวลาคิดบทพิสูจน์นะฮะ อันนี้ผมเองก็ใช้ บางทีเรานึก solution ที่มันเป็นแบบ general ไม่ได้ เรายกตัวอย่างให้มันได้ก่อน พอยกตัวอย่างได้ มันจะพาไปเราไปถึง จักรวาลของเราได้ สมมุติว่าเรา เพราะฉะนั้นเอาใหม่ คิดต่อเนาะ เราถ้าให้ x เท่ากับศูนย์กำลัง i y เท่ากับศูนย์กำลัง j ที่ i ไม่เท่ากับ j z เราควรจะเป็นอะไรครับ z เราควรจะเป็นอะไรมันถึงจะเป็น distinguishing suffix ควรเป็นอะไร มันควรจะเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วก็คุณอยากให้ตัวไหนอยู่ อยากให้ x อยู่หรือ y อยู่ x อยู่ใช่ไหมก็เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกำลัง i ใช่ปะ อ่าถ้าได้แบบนี้ zx อยู่ zy ไม่อยู่ เพราะว่า i ไม่เท่ากับ j ใช่ป่ะ พอ i ไม่เท่ากับ j ปุ๊บมันไม่มีมันไม่มีทางแบ่งครึ่งแล้วกลับหน้ากลับหลังได้เลย โอเคไหมฮะไอหนึ่งหนึ่งเนี่ยมัน มันเป็นเหมือนแบบเอ้ยถ้ากูมึงแบ่งต้องแบ่งที่กูเนี่ยกูมีอยู่อยู่แค่สองตัว นึกออกไหมฮะ อ่าโอเคงั้นแผนการแบบนี้ได้แล้ว เราเขียนบทพิสูจน์ครับ อ่าโอเคครับมาพิสูจน์กันครับ ทีนี้เราจะนี้ได้เราต้องประกาศก่อนครับว่า fooling set ของเราคืออะไรเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวผมจะตีเป็น template ให้เลยเวลาคุณเขียนมันจะเป็นอารมณ์นี้แต่ว่าคุณก็ต้องคิดเองอยู่ดีเนาะเราจะให้ f เนี่ยเท่ากับ เซตของเราเมื่อกี้ครับศูนย์กำลัง n เมื่อ n มากกว่าเท่ากับศูนย์เนาะ โอเคไหมฮะจะ พิสูจน์ว่า ว่า f เป็น fooling set ของ ภาษา L เนี่ย ก็พิจารณา x แล้วก็ y ใช่ไหมที่อยู่ใน f ที่ x เท่ากับศูนย์กำลัง i แล้วก็ y เท่ากับศูนย์กำลัง j และ i ไม่เท่ากับ j อ่าแบบนี้เลยนะฮะ โอเค อ่ะแล้ว z ของเราจะเป็นอะไรครับ เราก็ให้ ให้ z เท่ากับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์กำลัง i โอเคไหมฮะ สังเกตว่า ข้อแรก xz เท่ากับศูนย์กำลัง i หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์กำลัง i อยู่ใน L ใช่ไหม ส่วน yz เท่ากับศูนย์กำลัง j หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์กำลัง i ไม่อยู่ใน L นะฮะ ดังนั้น มี distinguishing suffix ของ x และ y นะฮะ ดังนั้นนั่นคือ นั่นคือ f เป็น pooling set ตามต้องการ เนื่องจาก อันนี้ก็ punch line แล้วนะฮะ เนื่องจาก f มีขนาดอนันต์ จะได้ว่า L ไม่ regular ตามต้องการ อ่าโอเคนะทีนี้เอ่อตรงนี้เป็น template เลยนะฮะก็คือสุดท้ายเราก็จะจบประมาณนี้ฮะ F มีขนาดอนันต์ L ไม่ regular ตามต้องการประมาณนี้ แต่ตรงหัวก็จะแบบให้อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะพิสูจน์ว่าเป็น pooling set อันนี้ก็จะหน้าตา เราก็จะขึ้นมาประมาณนี้เขียนกี่ทีก็จะหน้าตาอย่างนี้เนาะเราก็จะพิจารณา string สองอันนะฮะที่อะไรเท่าอะไรนะฮะประมาณนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งคุณก็ใช้ใช้เป็นแทบจะใช้เป็น template ได้ก็คือบอกว่าให้อะไรนี่แล้วก็ดูว่าอันหนึงอยู่อันหนึงไม่อยู่ดังนั้นมีอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นโครงของการพิสูจน์เนี่ยจะเป็นอารมณ์นี้เสมอเลยนะครับ เสมอเลยอ่าโอเค เดี๋ยวตรงนี้ใครมีคำถามก่อนไหมฮะอ่ะสักครู่ครับก่อนจะทำก่อนจะทำเพื่อนถามว่า เพื่อนถามว่ามีเพื่อนเดินมาถามว่าทำไมต้องเป็นหนึ่งหนึ่งทำไมจานต้องใส่หนึ่งหนึ่งตรงนี้ทำให้ผมงงทำไมต้องมีหนึ่งหนึ่งนะฮะอ่ะคนที่ถามก็ฟังด้วยเออทำไมต้องมีหนึ่งหนึ่งเพื่อนถามว่าทำไมต้องหนึ่งหนึ่งมันจะได้ครบตรงนี้หรือเปล่าไม่ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เพราะว่าทำไมไม่ไม่ไม่จำเป็น เพราะว่าอันนี้ไงอ๋อนี่ศูนย์อย่างเดียวใช่ป่ะเออ เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ต้องการศูนย์หนึ่งใช่ป่ะเราก็ใช้ศูนย์กับหนึ่งโอเคอ่ะแต่ว่าเซตนี้ก็มีแต่ศูนย์อย่างเดียวก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรใช่ป่ะถามว่าทำไมตรงนี้เราต้องใส่หนึ่งหนึ่งเข้าไปโอเคไหมฮะคือคุณทำได้หลายแบบนะคือ f จะเป็นศูนย์กำลัง n อย่างนี้ก็ได้หรือว่าศูนย์กำลัง n หนึ่งก็ยังได้เลยทำได้หลายแบบมาก แต่ว่าวิธีหนึ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือทำไมเราใส่หนึ่งหนึ่งเข้าไปตรงนี้เนาะเพราะว่าถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งตรงเนี้ยคุณจะไม่ได้ distinguish distinguishing suffix คำว่า distinguishing เนี่ยแปลว่าใช้แยกแยะ มันเป็น string ที่เอามาต่อท้ายเพื่อจะแยกแยะ x กับ y ตัวหนึ่งขึ้นสวรรค์อีกตัวหนึ่งลงเหว โอเคไหมฮะ ทำไมต้องมีหนึ่งหนึ่งอ่ะ มันมาจากตัวอย่างของเราเมื่อกี้ครับ ดูตัวอย่างแล้วเนาะ สมมุติว่าผมมี x เป็น สมมุติเราเลือกใช้ f เป็นแบบนี้ เรามี x เป็น เอ่อ ขอซูมนิดนึงเนาะ จะได้ไม่กินที่มาก สมมุติว่าคุณมี x x เป็น ศูนย์ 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 ส่วน y เป็น ศูนย์ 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 แบบนี้เนาะ เราจะเติม x เอา distinguishing suffix อันหนึงมาเติมให้ x ใช่ป่ะ สมมุติผมเติมด้วย ศูนย์ ศูนย์ อย่างนี้ ใช่ป่ะ อันเนี้ยอยู่ใน string ของเรา เพราะมันอยู่ใน format w w กำลัง r ใช่ป่ะ ก็คือมันต้องมี string อันหนึงอยู่ข้างหน้าตามด้วย reverse ของมัน ซึ่งอันนี้ก็ใช่ ศูนย์ ศูนย์ ตามด้วย ศูนย์ ศูนย์ แต่พอ ศูนย์ ศูนย์ ไปเติม อันนี้ z เรานะ อันนี้ z อันนี้ x ส่วนนี้ y เรา เติม z ศูนย์ ศูนย์ เข้าไป อันนี้อยู่ใน L อันนี้มันก็ยังอยู่ใน L ครับ เพราะว่าอะไร เพราะคุณก็แบ่ง W ตรงนี้ดิ ก็คืออันนี้เป็น W อันนี้เป็น W reverse มันก็ยังตรงกับ format ของเราอยู่ดีใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นพอไม่มีหนึ่งหนึ่งอ่ะ คุณบอกไม่ได้ว่า คือคือ W W reverse อ่ะ มันต้องมี มันต้องมีอะไรที่บอกตรงกลาง ถ้าคุณไม่บอกตรงกลาง มันก็ดุกดิกเลือกตรงไหนก็ได้ใช่ป่ะ แต่การที่ผมเอาหนึ่งหนึ่งฟาดเข้าไป ผมใส่หนึ่งหนึ่งเข้าไปก่อนนะฮะ ผมก็คือผมเอา เอาหนึ่งหนึ่งแทรกเข้าไปก่อน ปุ้งปุ้ง มันพอหนึ่งหนึ่งแทรกเข้าไปตรงเนี้ย อ่า อันอันอันนี้ อันนี้อยู่ใน W แล้ว แต่พออันนี้ถ้าผมใส่หนึ่งหนึ่งตามเข้าไปด้วย ถ้าผมใส่หนึ่งหนึ่งเข้าไปเนาะ ที่ Z อ่ะ ผมขึ้นต้น Z ด้วยหนึ่งหนึ่ง พอผมขึ้นเส้นต้น Z ด้วยหนึ่งตรงเนี้ย ทางเดียวที่มันจะแบ่งครึ่งได้อ่ะ มันต้องแบ่งตรงนี้ โอเคป่ะ มัน มัน มันลดความกำกวมในการแบ่ง พอมันแบ่งได้แบบนี้แบบเดียว เราเห็นแล้ว W คืออันนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่ W แน่นอน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ตรงตาม format เพราะฉะนั้นการใส่หนึ่งหนึ่งอ่ะ ถ้าภาษาเท่ๆอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการ break symmetry คือคุณเป็นการทำลายสมสมมาตรมันไปเนาะคุณแบบหนึ่งหนึ่งไปแล้ว อ๋อ มึงต้องตัดตรงเนี้ย มึงตัดที่อื่นไม่ได้ ไม่งั้นมันตัดได้ตั้งหลายที่ เราใส่หนึ่งหนึ่งเข้าไปเพื่อ break symmetry นะ แต่ว่ามันมีวิธีอื่นอีกเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้คุณดูอีกแบบหนึ่งได้ สมมติว่าผม ผมจะใช้เอ่ออีกเซตหนึ่งเนาะ ผมทำให้ดูอ่ะ อันนี้มัน อ่ะ สมมติผมจะเขียนใหม่อ่ะ ดูอีก ดู ดูอีกบทพิสูจน์หนึ่งเนาะ ผมให้อย่างนี้นะครับ ให้ f นะฮะ เท่ากับ string language นี้นะฮะ ศูนย์กำลัง n หนึ่ง n มากเท่ากับศูนย์เนาะ ใช้อันนี้ได้ หรืออันนี้ก็ได้นะฮะ ให้ f เท่ากับศูนย์กำลัง n หนึ่ง หนึ่ง เนาะ ได้หมดเลยนะฮะถ้าเป็นอันนี้เนี่ยเราจะเราผมจะโน้ตให้ดูเนาะถ้าเป็นอันเนี้ยเราจะให้ x เท่ากับศูนย์กำลัง i หนึ่ง แล้วก็ y เท่ากับศูนย์กำลัง j หนึ่งที่ ที่ j ไม่เท่ากับ i ใช่ป่ะทีนี้พอเราให้ z เท่ากับอันนี้ z ต้องเป็นอะไร อันนี้ z ก็จะเป็นหนึ่งกำลัง ศูนย์กำลังนี้เนาะพอมาต่อ x z ก็เป็นศูนย์กำลัง i หนึ่ง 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 ศูนย์กำลัง i เอ้ยแค่แค่ แค่คู่เดียวเนาะ อันนี้ x อันนี้ z ใช่ป่ะอันนี้ก็อยู่ใน L ใช่ป่ะส่วน y z เท่ากับศูนย์กำลัง j หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์กำลัง i อันนี้ไม่อยู่ใน L แล้ว ใช่ป่ะอันนี้ก็ก็ได้เพราะฉะนั้น fooling set เป็นอันนี้ก็ได้นะฮะ งงไหมฮะ อันนี้ถ้าเป็นอันนี้ล่ะเราก็จะได้ว่า x นะเราให้ x เท่ากับศูนย์กำลัง i หนึ่ง หนึ่ง y ก็เท่ากับศูนย์กำลัง i ศูนย์กำลัง j หนึ่ง หนึ่งใช่ป่ะที่ j ไม่เท่ากับ i ใช่ป่ะเราให้ z เท่ากับศูนย์กำลัง i ก็ได้ถ้า z ศูนย์กำลัง i ก็ x z ก็เท่ากับศูนย์กำลัง i หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์กำลัง i อันนี้ x อันนี้ z ใช่ป่ะอันนี้ก็อยู่ใน L ส่วน y z ก็เท่ากับศูนย์กำลัง j หนึ่ง หนึ่งอันนี้อันนี้ y ศูนย์กำลัง i อันนี้ไม่อยู่ใน L เห็นไหมมันทำได้หลายแบบนะโอเคไหมฮะ แต่ว่าน่าจะพอเห็นภาพคือคือคุณเลือก f ให้มัน กะ choice ของ f ที่คุณเลือกจะระบุว่า x กับ y จะหน้าตาเป็นยังไงมันจะบังคับให้คุณต้องใช้ z หน้าตา ที่มันสัมพันธ์กันนะฮะ แต่ f มีได้หลายแบบนะครับ f มีได้หลายแบบ ทีนี้อ่ะเรามาก่อนที่มาดูตัวอย่างที่มันซับซ้อนนะครับเรามาทำข้อหนึ่งกันก่อน อันนี้อันนี้มันแทบจะคล้ายๆเดิมเลยนะ ข้อหนึ่งเนี่ยจะคล้ายๆวัดวัดว่าคุณพอเข้าใจไหมที่เราทำกันนะครับ อันนี้ขึ้นด้วย n แต่ว่ามีหนึ่งอยู่ตรงกลางเนาะก็ตามด้วย n เพราะฉะนั้นคุณก็ คุณต้อง คุณจะใช้ fooling set เป็นอะไรก็ได้หลายแบบนะฮะคุณจะเป็น เอ่อได้หลายแบบลองดูแล้วกันอันหนึ่งต้องเป็นเซตที่หนึ่งคุณต้องการ fooling set ที่ f ต้องมีขนาด อนันต์ ใช่ป่ะแล้วอันที่สองคือหยิบ หยิบสองตัวออกมาแล้วก็ มี z ที่ x y ใช่ไหมมี z ที่ x z อยู่ใน L ส่วน y z ไม่อยู่ใน L ก็ได้อย่างนี้ประมาณนี้นะหรือจะสลับกันก็ได้นะฮะ แปลว่าเซตเนี่ยมันต้องมันต้องเอื้ออำนวยให้คุณเอา string ในเซตเนี่ยมันต้องเอื้ออำนวยให้คุณเอาอะไรไปต่อแล้ว เลือกได้เลยว่ามีสองตัวตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไม่อยู่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ทำได้หลายแบบอ่ะลองลองนึกก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมผมใบ้ครับ